นี่มองซุ่มคอยขวมเฮ้ย
อือหือ ป๊าดพี่น้อง
ขวมไป จับอึ่งเนาะเละตะกี้
บ่ได้มาเห็นแตะดนเลยเซบักเฮียง
บ้านอันนั้นเด้บ่แม่นอันนี้ บ้านนั้นก็
มันคอไข่
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยบ้านอัน
เซบังเฮียงพี่น้องถึงแล
นั่นนะตัว้เขามักไปนะ
ว
ฮัลโหล ว่า
บ้านพี่น้องบ้านน้ำโมงนะเฮ้ย
มารับหลานสาวมาแต่ไทยพี่น้อง
รถเท่านี้
<coughs> มาเห็นเซบังเฮียงตั้งแต
หัวมันดอย่บ่จ๊ะ
มาส่งลูกชายพี่น้องเลย
มันติดยาก
มากับหลานชายบ่พี่น้องโสดเด้อหันเด้อโสดพี่น้อง
มัน
สบายดีอีกรอบนะ
ไพ่โทรมานะ
บ่แซงติดรถไถบ่ได้
เอาแสง
เออ
อู้ติดบ่ได้กะหยุดดำหน้าเด้อมื้อนี้เด้อบ่ต้องดำ
จังว่าเด้อเฮาหงรถขนาดมันติดง่ายแต่ใดมา
เพื่อนเจ้นี่ยังคือเก่าอยู่เนาะ
บางเทื่อก็มือนึงบางเทื่อติด2-3เทื่อจังได้ติดได้
จะมันเขาเจ้ารวยพี่น้องเอ้ยบ้าน
เอาลิ้นอ้อยหั่นแหละลิ้นอ้อยมากองมันได้หรือเปล่า คันมีลิ้นเก่านะ
โอ้เพื่อนเจ้ เว้ย
หิวเขาเดี๋ยวบ้านนี้
ได้ใช้เลยนี่
บ่แม่น
เห็นบ้าบ่เฮือนเขาเนี่ย
มันมีทางเขานะอยู่ทางไหน
ไกลเติบบ่มันมีเขียนบอกว่าบ้านยัง
บ้านหน้าหลวง บ้านเมียเบาแก้วเด้แก้วนวลน่ะ
อยู่พี่กับปะแก้ว
เออเขาในนี่แล้วเขาทางอยู่
มาเห็นเซบางเฮียงแต่มาส่งมาหลับลูกไส้ มาส่งลูกไส้ลงปักเซ่ปักซองเด่นนาวพี่น้องเอ้ย
อยู่บ่ ตั้งแต่ปีชอบเป็นปีแล้ว
น้ำแม่น <laughs> เป็นปีแล้วน้ำเซ่จนเต็มเนาะ
เออ
น้ำเซ่คือแดงแถเละมันจะขึ้นบ่
น้ำขึ้น
เออ
นี่บ่
มัน
มันเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาแล้วว่ะเออเลี้ยวขวาลงท่า
เลี้ยวขวาแม่
นะทางเขา
บ่อันนี้เขาปูไปตรงเขาบ้านเขา มันมีทางนะ
เซบางเฮียง
อันนี้ทางโรงเรียนเนี่ย
เซบางเฮียงบ้านใหญ่ๆเนาะ บ้านใหญ่นะเซบางเฮียงนี่
โรงเรียนมศเสบังเฮียงนี่เลยนี่
สีบังเหียง
เซบังเฮียงเซบังไฟเซบังเฮียงจังเซบังไฟบ่เฮ้ย
สีบังไฟจะอยู่พี่อยู่เหนือผม
สีบังไฟอยู่กันขมวนพุ่น
แม่นบ่อ้าวมันคือคู่กัน
เจ้าขึ้นอันเสบังเฮียงแล้วก็เสบังนวล
เซบังนวล <laughs> เซบังนวลเซบังไฟน่ะอยู่ทางพุ่นบ่ทางเวียงบ่
เอาก็อยู่ขมวนเนี่ยเด้อยู่ในอันสวรรค์ไซบุรีบ้านไซบุรีนี่นะ
อ๋อ อันเซบังนวลเนาะต่อไป
เสบังนวล
ว่าเฮามากล้วย ตอนนี้เห็นยังกัน
อ๋อ
อยาก
เห็นนั่นธนาชีเวซื้อ
ถ้าแม่ถามเขาซื้อเลยเดี๋ยวนี้ตัวนี้มันยัง
ปั้น
ยังนี่นะ
อ้าว
ทางเขาไปใส่บ่แม่นติ
บ่
แม่น
แม่น
บ่ว่าจง
โรงเรียนโฮง
เออพวกอันนะ
ยังวะ
พวกอันนะเขา
โฮงอันน่ะเขาไปแหวกเขาไปบริษัทเขาดีมากติ
บ่มี
มันต้องถามเขา
มีมันต้อง
ผู้ไปถามหันหนาผู้
มีทางนะ
กับข้าวนะ ซื้อกับข้าวแล้ว
มาหาเอาร้านสาวกับประจักทางลงบ่เนี่ยพี่น้องลงถีบลงแดนอยู่แถวนี้แหละ
เคยไปแต่ทางบ้านโนนสำราญไปก็ได้
มัน 18 โมงแล้วนี่
เมฆต่ำนะมันควรสีขาวอีกแล้ว ตุ๊กเปื้อนโอ้ยง่วง
ซื้อบ่ซื้ออยู่
อืม
ฮะ
ซื้อแต่ว่าบ่อยากบ่สั่งบ่อยาก ปั้นกินแล้ว
อยากแล้ว
สาวอยากกิน
ไปถามเขาบ้านยังก็ทางเขาไปบ้านยัง
บ้านนาหลวงไม่ใช่บ้านอัน
ทางลงถาเพ
เออทางลงทางไปเออมันมีแนวเขียน
มันจะมีหลายแบบนั่นแหล้วถ้าเพ่ก็ได้
มีอะไร ขยับไป
บนมันมีทาง
มีอะไรกินบ้าง โอ้
ลองถามมันดู
เขาซื้อบ่ล่ะ
ยัง
ขายดีลีลอเนาะ
นั่นนะ
กินข้าว
ไอ้ใส่ ยังเกาะไอ้เละยังเกาะเคียนไว้ในเกาะ
บ้านอันทาหลวง
เออหาล้วงแล้วก็แหวลงไป
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาเขียนไว้
ได้ทาหลวง
ทางน่ะสิเปื้อนเด้อเราอ่ะ
เออเปื่อนและเอามันฝนตกเนาะทางหน้าที่เดทาหลวงเดทางไปทางหน้า
เออทางไหนทางหน้า แล้วก็
โอ้ป่ายกับพ่ออัน
เพื่อนแบบบ้านเฮานั่นแหละ
นั้น
ป้ายกับบิดเสลงเง่งอยู่
เดทางมันก็ซ้ำนี่เลยนี่
โอ้ทางก็ดีนะ
เออเด้
เขาเกลียดตลอดเท่านี้
แต่ว่า ขี่ตรงลงไปเรื่อยๆแล้วว่าถาเลี้ยวเธอเดียวลงไปจังเลี้ยวเขาเขียนไว้ว่าทาแพจังเลี้ยวซ้ายแล้วว่ะ
เลี้ยวซ้าย แมน
อ๋อ
แสดงว่ามันต้องไปอยู่ไปหอดบ้านเปื่อยขาวจังเห็น
เห็นหยัง
อาจจะเห็นป้ายว่าอันทาเพมันจังเลี้ยวซ้าย
เออ ครั้งแรกนะพี่น้องที่มาแถวนี้
มาสำรวจบ่
มาสำรวจเบิ่ง
สำรวจก่อน
หมากมังกร
โอ้เป็นดอกลูกเนาะ
ไปซื้ออันข้าวมันไก่พี่น้องเอ้ยเบิด80,000 80,000 100กว่าบาทพี่น้อง
อ่ะบ่มีปีกบ่เขาก็ถือ
140 บ่ละบ่
โอ้ปีกสองปีกเขารออยู่ไอ้เละ
ยังบ่ทันสุกจ้ะ
อือ
ยังแดงอยู่ แล้วขายดีเนาะ
ขายดีมึงได้กับลูกค้าแล้วนะวุ่นๆเออโอ้ยคันขายดีไปนี่
มันต้องมีนะแถวนั้นก็ได้
บ่มันเป็นเมืองน้อย
ขายดีไปนี่เขาก็อยากเห็ดอยู่
แล้วซาวมันเป็นเมืองน้อย มันซ้ำตัวเมืองสองคอนผู้ใดบ้านเซบังเฮียง
อืม
ใช่เขาอยากแยกเป็นเมืองใหม่ติ
ไป อืมไปเบิ่ง
เซบังเฮียงเซบังนวล เขาอยากเฮ็ดนะ
เบิ่งทางหน้าเลยไปน้องแล้วจังพอกันอีกกินข้าวซะก่อนหิวข้าวแล้วบัดนี้ กลับบัดนี้ ลงทางพี่น้องโอ้ ลงพามาลงแถวโคกบัดนี้ ตายตายตาย
บ่สัญญาณบ่มี
โทรหากันกับบ่ได้
ไปโทรแล้วนะอันนั้นให้เขาเบิ่ง
ผัด เจ้าคือบ่ถามว่าตรงไปทางหลังลานบ้านได้ซะเฮ้ย
จัก
บ้านทับเพ หันตรงไปมันสิโค้งไปลักขาวบ่ยังเกาะ
คน
ไปขาว
เปลือยขาว
ขาว
นี่กอไผ่ อันออกมาส่งบ่ได้บ่พ่อใหญ่เนาะ เอาขับรถไถเนาะออกมาส่งเขา
เจ้าของเรือเจ้าของเรือครับ
เจ้าของเฮือนะ
น้ำยังบ่มีเนาะชาวเนาะทางนี้เนาะ
อืม
เออ
อันนี้ยังใกล้กว่ายังใกล้กว่า
ทางเฮาเขาแต่
มึงเด้อ
พุ่นเลยยังใกล้กว่าถ้ำพวงนะ
ใช่เลยป้ายตัวนี้บ่ได้มีกอไผ่เนาะไอ้เล่นี่นะมันตกกกพอกอันนี้นะ
บ่มียังบ่
บ้านท่าแพ
มันนั่น
เขียนหาสิ
สาว
เขียนหาสิแตกบ่ในหัน <laughs> มีว่ามีก็ให้
ถ้าตรงไปพี่นะ มันสิโค้ง
โค้งมันบ่ได้ตรงมันโค้ง
มันโค้ง ซับซ้อนกระเดาะหนทางก็ได้
ทางผันลายเนาะ
แต่ว่าเราบ่เคยเข้ามาบ้านมันหลายบ้าน
ลายบ้านนี่รอได้
โอ้ไปหน้าไว
โอ้ยเด้อเฮ้ย
หาพ้นบ่เนี่ยนะ
โอ้หน้ากับพันดำพี่น้องเลย
เดี๋ยวนี้บ่ทันดำกันเลยเด้อ มีแต่หมากโม
อันที่เห็นก็เขียวเหมือนกับดำ
วาดหมากโม
ว้าวงามที่เหลืออะไรนะ
เล่ ดอกมัน
มันคือบ่มีหมากสัน
เห็นแต่ดอกมันกำลังเป็นดอก
จะมาเป็นมา
เออหมากมันเนี่ยนะกองอยู่อ๋อจำพอ
อะไรนะกล้องร้อนๆอยู่นะ
อยู่ในบ้านนั่น
สิได้เงินเท่าไหร่นะ
วัดป่าอย่างบ้าน
จะวัด
วัดป่า
มีฮอดวัด
นาดง
นาดง
มีฮอดวัด
โอ้ ขึ้นไปนี่บ้านโนนสำราญ นาดงตัวนี้นั่น ความเช่ตัวนี้ไปน่ะไม่พอไม่มีเช่ขันได้น่ะ
แถวนี้กันดารเด้อพี่น้องเด้อบ่มีบ้านคนเด้อพี่น้อง คันสัญญาณหายติดต่อกันบ่ได้เลยบ่จักทีบเลย
มีแต่ย่างอย่างเดียว
<coughs>
รถทางกวางไป
ฝนตกไข่แต่ว่าแบบหนทางมันแหนแหน่พี่น้องเนาะ
บ้านบ่เกี่ยวได้เขาไปนี่ โคกี่เล็ก
เปื่อนปะโถบ่จักทางนี้ก็น้อยเลย
รถมันถูกครับ
ลูกมันถูกจับบ้าขนพื้น
พื้นไปใส่อันไปขายอันอื่นไปติ้วเฮ็ดทานขาว
ปอ
โรงงานเขาอันนี้เห็นหน่อยแท้เสียงยังตัวโรงงาน
ยังบุญไปยังน่ะ
ทาแพ้
บ้านยังน่ะเปี้ยวเปื่อยข้าว
เดทาแพ้ บ้านเปยขาวไปนี่กันเลยไปทางนี้ก็ฮอด ออกมันไกลเผื่อมันสิโคกไปอีก
จึงใช้หือเราเอามาไว้นี่แล้วคนน่ะ ไว้ในบ้านแล้วนี่ เอามาโผล่เพื่อกันเรียนเดียวกัน
อืมเขาก็ทรายเดียวโอ้เปื่อนอันดี
โอ้หนทาง
ได้อยู่แล้ว
โพดโพหนทาง บ่คันมันแห้งก็บ่เป็นหยังดอกฝนก็ได้ มันตกแหยะแหยะ พอดีกระเทินพู้ก็จะดูดน้ำดำ
เงิดเนาะฝนตกอยู่ตลอด ตกทั่วประเทศ
ยังดำหน้าอยู่ โหดโพ
ศิลาจื้อ
นะ
เกี่ยวออโต้แล้วนั่นนี่นะเอ้ยเกี่ยว
หลีกเด้อยาย
มาแก่สินแก่ยังอยู่
เจอหน้าเจียบเธอ
คอยเดี๋ยวสิกาหัวเฮา
ค่อยค่อยค่อย
แล้วหน้าดำนะ ไปควรพระหน้าดำ แดดไปผู้พากันมา
มันก็บ่จัก
วันที่30ผู้วัดว่าอยู่นะ ทำงาน
เงินเดือนบ่ทัน
ตั้งแต่นั้น
หาเงิน
ออกเงินเดือนควรบ่ออก
โทรมาตั้งแต่พุ่นได้
รถนี่มันแห่งลื่นอยู่ได้รถเกียร์ออโต้นี่
มันไหลได้พี่น้อง รถไหล
เกียร์ออโต้มันอยากไล่
ไปลูกหลาไป ชีวิตเลยแหละ
เอาไปเลย
ดูห้อยรถเขาลง
เบิร์นอีโลกเบิร์น
สู่ชีวิตมัน
มันกูขับเหรอ
สู่ชีวิตขนาด
ขับแห้งมันก็
โอ้เป็นแถวงามดีเนาะของเขาเนาะ
จังค่อยเฮ็ดค่อยไป
ไล่รับจ้าอยู่
ลื่นแหลนๆพี่น้องเอ้ย ปานนี้บ้านเขาเจ้าได้เขาเจ้าก็บ่ยอมถมอีนะมีแต่เฮือนเราบักใหญ่
จะเสีย แต่ทางนะ
มันทางไปแหลดๆปานนั้น
แต่ทาง
ปานขี่เจ็บท้องพี่น้องเอ้ยว่าไง แหลดๆเลย ฮะไปทางใดบานนี่
แต่ตรงหน้าโรงเรียน
ฮะคือสี่แยก
เดี๋ยวมันก็ทางแพแล้วจังหวะนะมันมีทางจากทาง
พอมึง บ่พอมึงลงมาถามแม่เลย
บ่ไปเลย
ด่านในบ้านทาแพ
ทางเพ
ท่าแพ
ไปเลย
บ้านเขาบ้านเขา
เจ้ามาทาง
เขาเคยมาส่งเดี๋ยวหน้าโรงเรียนได้นี่ฮะหน้าโรงเรียนประถมได้
ใช่
นี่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 
เขานี่
เออโรงเรียนประถมได้นี่จอดท่านนี่แล้วที่โทรหามา
เออเจาะเขาออกมาเองนะเฮ้ยมันบ่ได้อยากเข้าไปในเปื้อนกระโดดนี่นะ
จอดในหน้าโรงเรียนนี่
เฮือนในหนาวเฮียนค่ะวะนี่น่ะ
เออ ดี
นี่เว้นติ
ดิน ดิน
อันดิ ถามเขาว่าออกทางใหม่ได้บ่ไอ้นี่ หรือว่ากลับทางเก่าอยู่เฮ้ย
ทางเก่าเนาะ ทางอื่น ลง
โห
เขาใส่ชุดไปแล้วด้วยนี่
ป้าจะมาเฮือนหลังงามได้เลย
เอาไปตัวนี้มันคือหลับวะ
บักอันนี้โอ้ยบักโตโต้นะ
เคยเห็นนะเฮ้ย
อยู่ในเพจ
มันมีทางเดียวเดี๋ยวบอล
แหงยากแล้วอ่ะเศร้าเศร้า <coughs> มันยากแต่บ่อนเดียวนี่แหละ ป้าเฮือนเราหลังบักใหญ่เนาะ
โตโต้ อยู่ในเพจตัวนี้
ผูกแข่งไล่ทำถ่ายร้านเคยก็ได้ ลงไปกรุงเทพแล้วเอาผู้ว่าพี่น้องร้านสาวน่ะก็ได้แต่ลงไปน่ะก็หากะเฮียนจบแล้วก็ลงไป
บ่ดอก พอเฒ่าบ่เห็น
พ่อเฒ่าตาบอดพ่อเฒ่าบ่เห็นดอกผูกแขนก็ไล่ขาก็ไล่พี่น้องร้านเคยข่อย ผูก หามถุงกับลุงพี่น้อง
ฝนตกบ่แห้งฝนตกอยู่ทางนี้
ยังสองคนใช้ผู้หนึงเนี่ย
ร้านสาวอันนั้นน่ะ น้องสาวไอเล่ บ่ได้ลงไปถ่ายอยู่หลุมเด้อพี่น้องยังเขาเจ้าบ่สะดวกเนาะ บืนตายมาพี่น้องเอ้ยหนทางอันนี้รอเพราะว่าฝนตกบ่แห้ง จักทง ช่วยทั้งนั้นเลยรถน่ะ เมื่อทางนี้แห่งยากบ่ แต่บัดนี้ปลาลุงร้อย
สบายดีฮะก็มาจากกรุงเทพทางเปื่อนกับเปื่อน
ในใส่หาว่าทองบางใหญ่คือใส่สงหัดจังซั่น
เอ้า
ก็
มันบ่มีอันนั้น
ว่า
3 เดือน 3 เดือนกว่า
เบิ่งอ้ายกับน้องคือกันอยู่บ่หั่นน่ะ
บ่
คนละที่
คนละที่
กูเห็นตื่นมาท่านเห็นยังเมื่อย
ได้ลูกเคยพอพระตาบอดเนาะ แล้วสิเห็นหน้าลูกเคยบ่นี่
เห็นแต่เสียงได้ยินแต่เสียงนั่นแหละ
ร้านก็สิออกมา
อิหยังเลย
จะช่วยยังเลยควันยังเฮ้ยนี่ ควันแอร์โอ้ย
แอร์มันเย็นโพด แล้วอย่างตกตะข้องไปจ้ะ
หมอให้นั่งเลย
เล็กหน่อย
โอ้เป็นตะแพงเนาะ
ไปพี่น้องบืนต่อ
เพื่อนเราลูกชายสามคนลูกชายล้วนๆ
ช่วยอยู่ซะเลย
ล้วนกับเบิ่งที่เฮือนเรางามงาม
ปีเราได้เงินเลยหมื่นหนึ่งแสนสองแสนเอาหุ้นนะ
กลับคืนหมองมันไหลพี่น้องคันจะไปเส้นหนาแห่งยากแล้ววะก็เลยกลับคืนมาเส้นนี้ มึงหลีกเด้อคุ้ยเด้อ
กินข้าว
กินข้าวเลย
เรา กินแล้ว
กำลังหาเบิ่ง
กินกับยังไรร้อย
กินข้าวกับหนึ่งปลาแล้วก็หนึ่งผักเอียงผักเป็นนัวน่ะดิ
โอ
แล้วก็ตำบักถั่ว
้
ยอดเป็นนัว
บ่ยอมหลีกอีกคุ้ยก็ได้
อัน คันไปเท่านั้นมาฮอดเฮิง
ค่าเฮือกับคนละหัวละ 200กับ
มันทางนี้มันไกล
จ่ายค่าอัน
ไกลทางวัดลัด
เอียงให้เขาน่ะตัวเขามาเซ็นชื่อว่าเออ
เบิ
เออ
เมื่อบ่อนแล้ว
ดเท่าใดน่ะราคามานะเบิดเท่าใด
ได้
4,700
สองพ่อเมีย
แม่น
เนี่ย
พอฟังอยู่
คันจะพูดเลย 8,000
โอเค ทางญี่ปุ่นน่ะ 8,000
โอ้ยตายเลยขี้โพเฮาออกรถ
แล้วจักเดือนเลยทองนะ
สิ4 เดือนแล้ว
อ๋อ
3 เดือนไปป่าย
หมายเหลืออีก 2-3 มื้อก็4
3 เดือนไป4 เดือน
เดือนเต็ม
อาน่ะสิมา วันที่ 7พี่น้องเอ้ย
มาวันที่ 7
ไม่แล้วเขาไปหุบเราบ่
เพราะว่าเพิ่นสิมา เยี่ยมมาแลอาก็ได้
แล้วเขาไปหุบเราบ่
ตำรวจเข้าไปฮุบ
เบิดผู้ละ5,000